สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับผมเอกอุบลรถสวยเช่นเคยนะครับ EP นี้ผมอยู่กับ TOYOTA HILUX MIGHTY X นะครับโฉมนี้เป็นโฉม โปร่งหลังนะครับ คุณผู้ชมครับโปร่งหลังนะครับผม เป็นโมเดลที่ต่อเนื่องมาจาก โฉมกระบะล่องหรือว่าโฉมกระบะขอบนั่นเองนะฮะ โปร่งหลังก็คือบริเวณซุ้มล้อหลังมันจะมีโปร่งนะฮะ แล้วก็ไฟหน้าจะเป็นลักษณะนี้นะครับ ตาไม่เต็มตาหลุบนะฮะ โมเดลนี้ผลิตปี 2500 ปลายปี 2537 นะครับ ถึงปี 2539 ต้นปีนะฮะ จะผลิตอยู่ปลายปี 37 นะครับ 38 แล้วก็ 39 ลากไปจนถึงต้นปีนะฮะ ถ้าปี 39 ก็จะมีโปร่งหลังโปร่งหน้าหลังมาแล้วนะครับ หมายความว่าจะโปร่งทั้งหน้าแล้วก็โปร่งทั้งหลังนะฮะ ไฟหน้าก็จะเป็นตาเต็มนะครับ โอเคครับโฉมนี้คือโฉมโปร่งหลังนะฮะ ผมให้ดูโดยรอบก่อนเลยละกันนะฮะ รถบ้านแท้นะครับคันนี้มือเดียวป้ายแดงเลยนะครับ ออกป้ายแดงมานะครับ ตั้งแต่ปี 38 เลยนะครับ ตอนนี้ปี 65 นะฮะ กี่ปีแล้วครับ <laughs> ผมไม่ได้คำนวณนะขออภัยด้วย ไม่ได้ทำการบ้านมาเลยวันนี้ล้างเสร็จเอามาถ่ายให้ดูแบบ เรียวๆกันไปเลยนะครับผม รถบ้านแท้มือเดียวป้ายแดงออกศรีสะเกษนะครับ ทะเบียนสวยด้วยนะฮะ ทะเบียนนี้เลย จัดทรงมาครับใส่ Maxwell ขอบ 18 นะครับ หน้า 9.5 นะครับ Offset ผมจำไม่ได้จริงๆ เวลแท้นะครับ Made in USA นะฮะ ขอบ 18 ยางหน้า 2 2 3 5 หรือเปล่า หาเลขไม่เจอเดี๋ยวนะครับ245/45 R18 นะครับ 245/45 R18 ขนาด 9.5 นะครับ Maxwell แท้นะครับ ส่วนล้อหลังเป็น 10.5 นะครับ 10.5 Maxwell แท้ทั้ง 4 ชุดเลยนะครับ 4 วงเลย ซีรีส์ยางก็จะเป็นที่ 24545 R18 เช่นกันนะครับ สวยครับสวย ทรงนี้เลยนะฮะ ไม่ต้องโหลดครับ ไม่ต้องโหลด ไม่ต้อง set up อะไรทั้งสิ้นนะครับ เกี่ยวกับช่วงล่างก็คือสเปคนี้จับยัดใส่ได้เลยนะครับ ออฟเซ็ตผมจำไม่ได้จริงๆว่าออฟเซ็ตเท่าไหร่นะครับ โฉมนี้ได้พวงมาลัย power แท้โรงงานด้วยนะครับ นี่ครับผม พวงมาลัย power แท้โรงงานก็จะมี emblem โลโก้นูน Hilux Power Steering อยู่ตรงนี้นะครับ จุดสังเกตอีกจุดหนึ่งโอเคครับ เดี๋ยวพาชมภายใน ราคาเดี๋ยวผมขออนุญาตแจ้งท้ายคลิปนะครับ เดี๋ยวชมไปพร้อมๆกันก่อน ภายในก็ตามสภาพตามปีนะฮะ ตามสภาพตามปีเบาะเดิมมีขาดบ้างนะครับ นิดๆหน่อยๆครับผม แต่ว่าใช้ยังคงใช้งานได้ปกตินะฮะ ภายในค่อนข้างสวยนะครับ พวงมาลัยสวยเลยครับ ยังคงความเดิมไว้อยู่นะฮะภายในเดิมๆเลยนะครับผม เบาะแคปหลัง อยู่ครบนะครับ เนียนๆนะครับผม เก่าตามปีนะฮะแต่ว่าสภาพโดยรวมก็ยังถือว่าโอเคอยู่นะครับ รถปี 38 นะครับ ตอนนี้ปี 65 ผมไม่ได้คำนวณมาจริงๆนะครับ รบกวนคอมเมนต์ให้ผมด้วยแล้วกันว่ารถคันนี้อายุกี่ปีแล้วนะครับ คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ ช่องแอร์นะครับ ใช้งานได้ปกติเลยนะครับผมแอร์เย็นด้วยคันนี้ นะครับ มีเครื่องเล่นนะครับ เปิดเพลงฟังได้นะครับคันนี้ฟังเพลงได้นะครับผม เรือนไมล์ใช้ได้ปกติทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็น วัดรอบเรือนไมล์นะครับ ความร้อนระดับน้ำมันเครื่องระดับแบตเตอรี่ แล้วก็ระดับน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ เป็นเครื่องยนต์ ดีเซลนะครับผมไปเดี๋ยวพาดูห้องเครื่องต่อ ฝากระโปรงเปิดบริเวณนี้นะครับอันนี้ฝาถังน้ำมันขออภัย อันนี้ฝากระโปรงนะครับ ฝากระโปรงเปิดตรงนี้ ฝาถังน้ำมันเปิดตรงนี้นะครับ ฝาถังน้ำมันดีหน่อยรุ่นนี้อยู่ฝั่งเดียวกันกับ คนขับนะครับ เวลาเติมน้ำมันก็จะสะดวกสบายหน่อย เดี๋ยวพาชมห้องเครื่องต่อนะครับ ตามสไตล์เอกอุบลรถสวยเหมือนเดิมนะครับ รีวิวเทคเดียวไม่มีตัดต่อนะครับ แล้วก็ไม่มีผู้ช่วยด้วยนะครับ <laughs> ถ่ายเอง อธิบายเองโม้เองนะครับผม นี่ครับเครื่อง 2L นะครับ โอเคครับ ห้องเครื่องก็ ยังคง ความสมบูรณ์อยู่นะครับ สติกเกอร์โรงงานยังอยู่ครบนะครับ บริเวณซุ้มซอกนะครับ ได้เดิมอยู่ครับ สติกเกอร์เคมีภัณฑ์ของ Toyota ยังอยู่ เพจ สติกเกอร์ปลอดภัยมอก.คำเตือนยังอยู่นะฮะ ซุ้มซอกเดิมนะครับ อย่างที่แจ้งไป power แท้โรงงานกระปุก น้ำมัน power พวงมาลัย power แท้โรงงานต้องเป็นกระปุกเหล็กแบบนี้นะครับของ Toyota ถ้าเป็นลักษณะที่แตกต่างไปจากนี้ น่าจะเป็น power ที่ติดตั้งมานะครับ ไม่ใช่ power แท้โรงงาน ถ้า power แท้โรงงานจะเป็นลักษณะนี้นะครับผมกระปุกจะเป็นลักษณะนี้ให้ดูใกล้ๆเลย ให้ดูใกล้ๆเลยครับ ประมาณนี้นะครับ อย่างที่แจ้งไปเครื่องยนต์ 2L นะครับ ประหยัดน้ำมันนะครับ รุ่นนี้ดูแลง่ายนะครับ ไม่ค่อยจุกจิกนะฮะ ประมาณนี้ครับผมแบตเตอรี่ใหม่นะครับผมเบิกให้ใหม่เลยคันนี้เบิกแล้วใส่ให้แล้วนะครับแบตเตอรี่ใหม่ สติกเกอร์ตรงบังลมยังอยู่นะฮะ ดูฝากระโปรงต่อฝากระโปรงก็ แผ่นกันความร้อนไปแล้วนะครับ คันนี้ไม่อยู่แล้วนะครับ แต่ว่า จุดสำคัญนะครับ นั่นก็คือสติกเกอร์โรงงานตรงนี้ยังอยู่เลยนะครับ เนี่ยครับ ตั้งแต่ยุคนั้นนะยังอยู่ของโตโยต้าแท้ด้วยครับเห็นไหมครับ อยู่ครบนะครับสติกเกอร์โรงงานอยู่ครบเลย คันนี้ ถือว่าโดยรวมก็โอเคอยู่นะครับ เก่าตามปีตามสภาพ แต่ว่า มันก็ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะ โดยรวม ยิ่งได้จัดทรงล้อแม็ก เท่ๆลายนี้เข้าไปนะครับผมว่ามัน match ค่อนข้างที่จะ match กันเลยทีเดียวนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวพาฟังเสียงเครื่องต่อนะครับ ให้ดูโดยรอบอีกรอบหนึ่งนะฮะ ด้านท้ายมุมนี้รอเลยครับผม โอ้โห ทะเบียนสวยนะคันนี้ ผมชอบเลขทะเบียนอ่ะ5595ศรีสะเกษ รถบ้านแท้มือเดียวป้ายแดงด้วยนะครับคันนี้เจ้าของเดียวตั้งแต่ออกโชว์รูมมาเลยครับ อ่ะเดี๋ยวพาฟังเสียงเครื่อง เลขไมล์อยู่ที่ 490,000นะครับ 495,077 โลนะครับณวันที่ถ่ายทำวันนี้ นะครับผม มันวิ่งถือว่าวิ่งน้อยอยู่นะครับน่าจะปีละถึง 20,000 หรือเปล่าก็ไม่รู้นะเดี๋ยวต้องคำนวณดูครับท่านใดชมอยู่ช่วยคำนวณ ระยะทางการวิ่งให้ผมหน่อยละกันเพราะว่าจะได้รู้ว่ารถคันนี้วิ่งต่อปีเนี่ยวิ่งไปเท่าไหร่นะครับ รถ ตอนนี้ปี65รถคันนี้ปี38เอา2565ลบ2538ดูจะได้จำนวนปีรถ อายุรถของคันนี้นะครับแล้วก็ เอาเลขไมล์ตัวนี้ตั้งนะครับ 490,000นะครับตั้งหารด้วยจำนวนปีรถของคันนี้ จะได้รู้ว่ารถคันนี้เนี่ยวิ่งเฉลี่ยต่อปีเนี่ยวิ่งไปเท่าไหร่นะครับโอเค ฟังเสียงเครื่องกันเลยดีกว่า เพิ่มเติมนิดนึงนะครับ Mighty X ช่วงเช้านะครับมีเผาหัวนะครับต้องเผาหัวก่อนแต่ตอนนี้เครื่องมันร้อนแล้วก็ติดได้เลยครับ โอเคครับฟังเสียงเครื่องกัน เสียงเครื่องคันนี้ค่อนข้างนิ่มนะครับ ค่อนข้างเงียบเลยครับผม เจอ Mighty มากี่คันก็รู้สึกว่าจะเจอแต่คันเครื่องที่ค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะฮะ คันนี้เสียงเครื่อง นิ่มมาก ดูครับ ไม่มีอายไม่มีพ่นเลยนะครับ รถปี38นะฮะตอนนี้ปี65เครื่องนิ่มเลยครับผม โอ้โหนะ ใกล้ๆเดินทางได้นะครับ วิ่งทางไกลได้ปกติเลยนะฮะความร้อนปกตินะฮะ โอเคมาเดี๋ยวผมขออนุญาตปิดฝากระโปรงลงก่อนนะครับ แล้วก็มาแจ้งราคากันนะครับผม ในส่วนของ Mighty X โปร่งหลัง 2L ปี 2538 คันนี้นะครับ ราคาผมเปิดอยู่ที่ 108,000 บาทนะครับ 108,000 บาท ราคานี้ได้แม็กชุดนี้ไปเลยนะครับ จัดทรงเอาแม็กชุดนี้แถมให้ไปเลย รวมถึงมีบริการขับส่งให้ฟรีถึงที่นะครับ ระยะทางใกล้ไกลพูดคุยกันได้นะครับผม มีบริการขับส่งให้นะครับ ฟรีถึงที่เลยท่านอยู่จังหวัดไหนนะครับ โทรหาผม 094-281-1331 เอกอุบลรถสวยริมห้วยวังนองจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ 094-281-1331 เอกอุบลรถสวยริมห้วยวังนองจังหวัดอุบลราชธานีนะครับผม ในราคา 108,000 บาทนะครับ แม็กชุดนี้ให้ด้วยเลยนะครับ โทรหาผมนะครับ 094-281-1331 บริการขับส่งให้ด้วย ส่วนถ้าไหนคิดว่าราคามันยังตึงไป ผมมีล้อเดิมให้นะครับ ถ้าเอาล้อเดิมลดทันที 10,000 นะครับ เหลือ 98,000 ครับผม ถ้าไม่เอาแม็กชุดนี้นะฮะลดให้10,000เลย ว่าแม็กชุดนี้ผมก็ <laughs> รู้สึกเสียดายเหมือนกันนะครับ ได้มาแพงเหมือนกัน มันเป็นแม็กแท้ด้วยครับ Well for Gate นะครับ Made in USA เลยนะครับ แต่ท่านใดอยากได้แม็กชุดนี้ จัดทรงให้แบบนี้เลยก็ในราคา 108,000 บาทนะครับ ไม่เอาแม็ก 98,000 เครื่องดี แอร์เย็น คัสซีสวย เล่มพร้อมโอน รถบ้านแท้ มือเดียวป้ายแดงนะครับ ออกโชว์รูมมาตั้งแต่ป้ายแดงเลย ทะเบียนสวยด้วย โอเคครับ โทรหาผมนะครับ 094-281-1331 เอกอุบลรถสวยริมห้วย วังนองจังหวัดอุบลราชธานีนะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องเอกอุบลรถสวยให้ด้วยแล้วกันนะครับ ใน YouTube นะครับ Facebook ก็เอกอุบลรถสวยนะครับ Line ID 0942811331 นะครับ เบอร์โทรก็ 0942811331 เจอกันใหม่คลิปหน้า EP หน้านะครับ ติดตามแล้วกันว่าผมจะมีรถสวยๆรุ่นไหนมารีวิวให้ดูให้ชมกันนะครับ ไม่ซื้อไม่ว่าดูไว้เป็นแนวทางนะครับผม ว่ารถแต่ละรุ่นเนี่ยควรดูอะไรยังไงตรงไหนบ้างนะครับผม ส่วนท่านใดสนใจก็สายตรงหาผมได้เลย 0942811331 ลาไปแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ